ตอนนี้ไปศรัทธาญาติโยมลูกหลาน มีอะไรหลวง ปู่หลวงตาจะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟัง วันนี้ ทราบข่าวว่ามีทั้งข่าว ดีใจมีทั้งข่าวเสียใจมาพร้อมๆกัน เพราะอะไรเนี่ยทราบเมื่อกี้นี่ว่า ท่านพระอาจารย์ยง ที่เป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงพ่อ ที่มาในงานกฐิน มากฐินในวันนี้นะ ตอนเช้าหน่อยขึ้นไปกราบหลวงพ่อแต่เช้ามืด ไปหลวงพ่อปวดขาไปวะ นวดขาให้หลวงพ่อหน่อย หลวงพ่อนวดขาเสร็จแล้วก็ลงมา วันแน่นหน้าอกพอแน่นหน้าอกแล้วก็ ท่านหน่อยก็เลยพานำไปโรงพยาบาลอำเภอเพ็ญ จากเมื่อทราบข่าวเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าใจขาดแล้วตายแล้วนะ ทั้งที่นวดขาให้หลวงพ่อเมื่อเช้าเนี่ยนะ เป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงพ่อท่านยงนะ วัดชัยพฤกษ์อำเภอ เอราวัณจังหวัดเลย มาแต่ละก็มาไปพบมาเจอกันเนี่ยแหละความตายลูกหลานเลย ใจขาดมันไม่ได้เลือกการ สถานที่เวลาแต่ก็ยังคิดว่า ศพจะไปไว้ที่ไหนเพราะหลวงพ่อจะได้ลงกรุงเทพ งานใหญ่อีกเหมือนกันทางกรุงเทพนะ หลวงพ่อไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ <laughs> คงจะเก็บศพไว้ก็คงจะไว้กี่วันนะ จะเอา มาอยู่อำเภอเพ็ญใกล้ๆนะจะมาไว้ที่รัฐท่านรัตนะนี่ก่อนก็ได้มาจัดที่นี่ แล้วจะค่อยถ้าจะเอาไปก็จะค่อยเอาไปประชุมเพลิงที่วัดของท่านก็ได้ แล้วจะเอามา พักค้างไว้ที่นี่ก่อนวันนี้นะเพราะวันท่านมรณภาพเมื่อกี้นี่นะอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟัง ไม่ต้องตกใจนะลูกหลานนะเกิดแก่เจ็บตายเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าหายใจไม่เข้าเราก็ใช่หายใจไม่ออกเราก็ใช่เนี่ยตายทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นเราความตาย มันอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเพราะนั้นให้พวกเรา อย่าประมาทให้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้นะแต่ท่านก็บวชมาตั้ง30 กว่าพรรษาแล้วนะ ตั้งแต่หลวงพ่อไปสร้างวัดนาคำน้อยใหม่ๆนั่นก็เป็นศิษย์รุ่นแรกของหลวงพ่อนะ ท่านยงนะ หลวงพ่อมีอะไรก็หลวงพ่อเรียกหาอยู่บ่อยแต่คราวนี้ ท่านอาจารย์ยงนะเป็นศพไปแล้วนะ ไม่รู้จะทำยังไงเกิดแก่เจ็บตายนะ ไม่รู้ว่าท่านไม่รู้ว่าเรา อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟังลูกหลานทั้งหลายไม่ต้องเสียอกตกใจแล้วนะแต่วันนี้เขาว่า คิดว่าคงจะเอาศพมาไว้ที่นี่ก่อน มาคงจะจัด พอประมาณแล้วก็คงจะส่งถึงวัดท่านแต่เขาจงถามศรัทธาญาติโยมวัดท่านเขาก่อน ถ้าวัดทางนู้นพร้อมแล้วก็เอาไปกลับไปที่นู่น ถ้าวัดทางนั้นไม่พร้อมกับเผาที่ไหนกับเผาจะทำยังไงตายแล้วใช่ไหมล่ะ เอาทำเป็นปลาร้าปลาจ่อมกินก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะไม่ฝังกับเผาสองอย่างเท่านั้นแหละนะ ในหลวงพ่อในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาเป็นอาจารย์ ของท่านก็จะทำยังไงล่ะ หลวงพ่อก็อีกสักวันหนึ่งเหมือนกันนะไม่แพ้กัน เดินตามหลังกันไปเรื่อยๆเรื่องความมรณะภัยคือความตายนะ แล้วก็วันนี้หลวงพ่อ เมื่อวานก็มาได้ทอดกฐินวัดถ้ำกองเพลนะลูกหลานนะ เหมือนกับท่านโยงกับเหมือนจะไปเหมือนกันนะถ้ำกองเพลนะ แต่มาวันนี้เนี่ยขึ้นไป นวดเท้าหลวงพ่อท่านก็รีบลงมานะเอ๊ะทำไมท่านโยงจึงรีบลงมาปะ หลวงพ่อก็ ให้ ฟันเอาย่ามหลวงพ่อลงมาด้วยนะ เรียกลงมาที่ศาลาหลวงพ่ออ้าว หมอทางอำเภอเพนเขาจะตรวจหลวงพ่อแยงจมูกพอหลวงพ่อจะไปธุระทางกรุงเทพเขาจะอยากจะรู้ว่าหลวงพ่อ มีโรคอะไรเขาก็แยงจมูกหลวงพ่อเอา เขาต้องการบัตรประชาชนอยู่ในย่ามเอาท่านโยงเอาลงไปก่อนนะไปเอาขึ้นมาไป พระก็แล้วขึ้นไป พอหลวงพ่อลงมาทราบว่าท่านโยง แน่นหน้าอกเพราะท่านคงจะรีบลงมาละปวดแน่นหน้าอก จากนั้นก็ ท่านหน่อย วัดถ้ำกองเพลรักษา ที่หลวงพ่อให้รักษาถ้ำกองเพลท่านก็เลยพาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็คืออำเภอเพนนะ หลวงพ่อลงมาทราบตั้งแต่ตอนเช้าๆแล้วล่ะพอลงมาก็ ดูแลรักษาให้ดีนะดีที่สุดนะ หลวงพ่อก็บอกตอนนั้นแหละแต่เมื่อกี้ทราบว่า ท่านใจขาดแล้วว่างั้นโอ้ จะทำยังไงได้มรณังเมภวิสติ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ คำนี้ พวกเราคณะทาญาติโยมทั้งหลาย ลูกหลานทั้งหลายให้ฟังนะ และก็วันนี้เป็นวันที่31วันอาทิตย์ที่31ตุลาคมพุทธศักราช2564หลวงพ่อเมื่อวานก็เป็นวันเสาร์ทอดกฐินที่ถ้ำกองเพล พอหลวงพ่อเนี่ยในฐานะที่ว่า รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกองเพล พอเสร็จแล้ว ตอนเที่ยงหลวงพ่อก็สวบไปดูงานที่บ้านตาด ไปดูงานที่บ้านตาดเป็นยังไงบ้างที่ทำถนน เข้าไปทางหน้าพระเจดีย์แล้วก็ทำสะพาน ใหญ่ กว้าง21เมตรยาว70เมตรเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ จากนั้นก็จะได้เข้ามาประชุมหารือกับ พิพิธภัณฑ์ อย่างงวดสุดท้ายงวดที่5นะ เขาจะได้จ่ายประมาณ13ล้านกว่านะลูกหลานนะ งวดพิพิธภัณฑ์ ขององค์หลวงตา หลวงพ่อก็เลยเข้าไปดูไปชม ไปดูอีกว่าความพร้อมขนาดไหนแต่ละเมื่อวานกลับมาถึงวัดเนี่ยก็ค่ำพอดีลูกหลาน มาถึงวัดป่ารวมธรรมหลวงพ่อก็ไม่ได้ลงมา ทำวัดเย็นไม่ได้ลงมาสวดมนต์ หลวงพ่อก็หลวงพ่อขอพักก่อนนะ แล้วหลวงพ่อก็เลยพัก แต่นะเมื่อเช้าก็พอออกจากเช้ามาเห็นพระขึ้นไปทำกิจวัตร 2-3 องค์2 องค์ ก็เห็นท่านโยงขึ้นไปแล้วก็ถามไถ่ตามปกตินะลูกหลานนะ นี่แหละก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟังแล้วก็พร้อมกัน งานวันนี้ก็ หลวง พ่อรัตนะก็มีงานทอดกฐิน พร้อมทอดกฐินท่านก็ปรารภ ว่า ใกล้เคียงกันคือเจ้าพระคุณสมเด็จ ญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชที่ท่านสิ้นพระชนไป เมื่อ 3-4 ปีให้หลัง 4-5 ปีให้หลัง เพราะว่าเป็น ท่านเป็นคนกาญจนบุรี แล้วก็ท่านรัตนะนี่ก็เป็นคนกาญจนบุรีรู้จักมักคุ้นกับพระองค์ท่าน แล้วก็คือมาบวชที่วัดบวร จากนั้นขณะโยมพ่อของท่าน หลวงตาสมเนี่ยที่เป็นโยมที่เป็นคุณพ่อของท่านรัตนะ แล้วก็ท่านก็มาบวชที่วัดบวรจากนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านก็ให้ส่งไปเป็นเจ้าอาวาสจังหวัด เพชรบุรีมั้ง จากนั้นก็เนี่ยนะต่อมาท่านบวชมาทั้ง 30-40 พรรษานะ แล้วก็มาป่วยนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จากนั้นท่านก็เลย แล้วก็นะหลวงพ่อเนี่ยฐานะที่หลวงพ่อเนี่ยเป็นเจ้าภาพเป็น ผู้ดูแลกับแพทย์กับหมอ ให้เขาเป็นคนป่วยของเป็นคนไข้ของหลวงพ่อก็ว่าได้นะ พอหลวงพ่อเป็นประธานมูลนิธิ หลวงปู่มั่น ที่ศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่นจากนั้นท่านก็ได้มรณภาพก็ได้นำ สรีระสังขารของท่านมาประชุมเพลิงที่วัดรวมธรรมนี่แหละ เพราะนั้นวันนี้ท่านรัตนะก็รำลึกถึงพระคุณของคุณพ่อหลวงพ่อของท่าน กับเจ้าพระคุณสมเด็จที่เป็นพระอาจารย์ ให้ทำคำสอนของท่านที่ท่านรัตนะได้กล่าว และก็พร้อมกันก็ ท่านประสิทธิ์ เป็นคนกาญจนบุรีเหมือนกันที่จำพรรษา แล้วก็เนี่ยที่ไปอยู่กับหลวงพ่อหลายปีเหมือนกัน นี่แหละท่านก็ได้มาจำพรรษาที่นี่แต่ก่อนหน้านี้ท่านก็ไปจำพรรษาที่อินเดียนะ แต่นี่อินเดียกลับเข้าไปไม่ได้เพราะ โรคโควิด ท่านก็เลยมาจำพรรษาที่กับท่านรัตนะก่อน จากนั้นวันนี้ท่านก็ได้ถือว่าโยมพ่อของท่าน ประสิทธิ์เป็นโยมนะที่ท่านมรณะไปแล้วที่กาญจนบุรีท่านก็เลยถือโอกาสทำบุญ อุทิศทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อของท่านด้วยสรุปแล้วก็คือ วันนี้เป็นการทำบุญถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ แล้วก็ถวายต่อหลวงพ่อ บุญสมที่เป็น คุณพ่อหลวงพ่อของท่านรัตนะ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลต่อโยมพ่อของท่านประสิทธิ์ วันนี้นะแล้วก็พร้อมกันท่านก็กล่าวถึงที่จะถวายตู้แล้วก็ถวายกระถางดอกบัว ที่จะถวาย ตั้งล้อมรอบพระเจดีย์ขององค์หลวงตา พร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยม ครับว่าหลวงตามหาบัวแล้วก็ควรจะมีกระถางธูป ทางขึ้นพระเจดีย์ทางขึ้นพระวิหาร อย่างละข้างละ ข้างละใบ สรุปแล้วก็คือซ้ายขวาข้างละสองใบ กระถางดอกบัว แล้วก็พร้อมกันท่านก็ถวายตู้ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเพราะหนังสือหลวงพ่อ พิมพ์ธรรมเทศนาของหลวงตาทั้งหมด75เล่มลูกหลาน ตั้งแต่ประวัติหลวงปู่มั่นเพราะหนังสือหลวงตาเนี่ยทั้งหมดมีมากธรรมเทศนาของหลวงตาเนี่ยทั้งหมดหมื่นกว่ากันนะ หมื่นกว่ากันแต่เราไม่เอาทั้งหมดไม่ไหวมันมากเกินไปนะ เราเอาคัดสรรมาได้ประมาณ600กว่ากันนะ ที่ธรรมเทศนาของหลวงตามาพิมพ์ใส่หนังสือหนึ่งแปลว่าเลือกไม่ให้มันซ้ำกัน ที่หลวงตาพูดซ้ำกันก็ไม่เอาแล้วก็มาพิมพ์แต่ว่า75เล่ม75เล่มเล่มละ เราพิมพ์1,000 เล่มนะ เล่มที่1 1,000 เล่มด้านที่2 1,000 เล่มที่3 1,000 เล่มคือ75,000 เล่ม แต่ละเล่ม1,000 เล่มเป็นเงิน 290,000 ต่อ1เล่ม 290,000 ต่อ1เล่ม รวมแล้วก็เป็นเงิน20กว่าล้านเหมือนกันนะลูกหลานนะ จากนั้นก็เนี่ยนะคือธรรมเทศนาหลวงตาเราทำให้เป็นหมวดหมู่ เล่มที่1เล่มที่2ที่3จนถึงเล่ม75คือธรรมเทศนาของหลวงตาเนี่ยแต่ก่อน มีแต่ว่าหนังสือหลวงตา ธรรมะคู่แข่งขันอวกาศของจิตอวกาศของธรรม ประวัติหลวงปู่เสาประวัติหลวงปู่มั่นปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานหยดน้ำบนใบบัว มีแต่ ชื่อหนังสือเล่มเท่านั้น แต่ที่นี่เราคิดว่าหลวงพ่อคิดว่าถ้ามันหายนะ เล่มหนึ่งเล่มประวัติหลวงปู่มั่นหายก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน เพราะนั้นหลวงพ่อจึงทำให้เป็นรูปเล่ม เป็นเรียงเล่ม ประวัติเล่มที่หนึ่งหลวงปู่มั่นเล่มที่สองปฏิปทาเล่มที่สามหยดน้ำบนใบบัวเล่มที่สี่ธรรมเทศนา เล่มที่ห้าประมวลธรรมเทศนาอย่างนี้แหละ พอมันหายเล่มไหนไหนหายเล่มหนึ่งแล้วหายเล่มห้าแล้วหายเล่ม10เราก็จะได้รู้ว่ามันหายเล่มไหน เพราะนั้น ถ้าเราทำเป็นรูปเล่มอย่างนี้ก็คิดว่าถ้ามันหาย ทีนี้เราก็จะแจกไปตามวัดต่างๆตามวัดต่างๆที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงตาหรือ ห้องหนังสือห้องสมุดที่ไหน หลวงพ่อว่านะอันนั้นเราค่อยแจกจ่ายไปตามเอาตู้มอบตู้ให้เลย นี่แหละคือจะให้ธรรมเทศนาหลวงตาอยู่คู่กับประเทศชาติชาติไทยของเรานานเท่านาน เพราะว่าธรรมเทศนาหลวงตาหาฟังได้ยากนะลูกหลานนะ หลวงตาสอนภาคปฏิบัติจิตภาวนาตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญา หลวงตาสอนละเอียดถี่ถ้วนมากหาผู้ที่จะ แสดงธรรมหรือชี้แจง แนวทางปฏิบัติ เหมือนกับองค์หลวงตามหาบัวหลวงพ่อมองดูแล้วนะผมเพราะหลวงพ่อเอง พอสมัยเป็นพระน้อยพระหนุ่มก็เข้าไปศึกษากับครูบาอาจารย์หลายๆองค์ หลวงปู่ฝั้นหลวงปู่เทศหลวงปู่ ต่างๆหลวงปู่ล่าหลวงปู่ต่างๆแต่มาดูแล้วหลวงตามหาบัวท่านเป็นมหานะ ท่านเก่งทาง บาลีด้วยทางเกียงศัพท์อะไรด้วย ชี้แจงหลักฐานหลักเหตุผล จากนั้นก็ท่านก็อยู่กับหลวงปู่มั่นอีกปฏิบัติหลวงปู่มั่น ธรรมเทศนาหลวงปู่มั่นแนะนำสั่งสอนท่านก็เป็นที่ยอมรับของในบรรดาศิษย์เดียวด้วยศิษย์รุ่นเดียวกันนะ อย่างหลวงปู่ล่าได้อยู่ด้วยกันกับหลวงตามหาบัว อยู่กับหลวงปู่มั่นหลวงตาหลวงปู่ล่าบอกว่า แนวปฏิปทาหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวยึดแนวแถวปฏิปทาหลวงปู่มั่นได้มากกว่าทุกองค์ฮะ อย่างนี้เป็นต้นจากนั้นธรรมเทศนาของท่าน ท่านก็ชี้แจง เป็นอรรถเป็นธรรมแนวแถว ปฏิปทาของหลวงปู่มั่นเรื่องศีลสมาธิปัญญาสมาธิปัญญาวิปัสสนา ท่านอธิบายได้ถี่ถ้วนเพราะนั้นหลวงพ่อจึงเห็นว่าหนังสือเล่มนี้ จะเป็นประโยชน์ต่ออนุชนรุ่นหลังนานเท่านานเพราะนั้นจึงได้ทุ่มเท การสร้างพระเจดีย์หลวงตากับส่วนหนึ่ง เพราะการสร้างพระเจดีย์หลวงตาหลวงตาเนี่ยสมควรยิ่งที่จะสร้างสถูปและเจดีย์ให้คนได้กราบได้ไหว้ก็พร้อมกันได้สร้างธรรมะขององค์หลวงตาเป็นคู่ขนานกันด้วย แต่ถ้าเราสร้างแต่เจดีย์พิพิธภัณฑ์ มีแต่เหล็กหินปูนทราย พวกลูกหลานมากราบก็คงจะ ล่อยหลอไปเรื่อยแต่ท่านได้อ่านหนังสือธรรมเทศนาของท่านด้วย เราก็จะซึ้งใจนะโอ้ใช่ หลวงตามหาบัวเนี่ยสมควรยิ่งที่จะสร้างสถูปและเจดีย์ สถูปและเจดีย์ไว้ในทางสี่แพร่งให้คนได้กราบไหว้เพราะธรรมเทศนาของท่าน เป็นนิยานิกธรรมจริง ในเมื่อได้อ่านได้ศึกษาเราจะนำมาประพฤติปฏิบัติก็จะเป็น เห็นเป็นมรรคเป็นผลได้นี่แหละ หลวงพ่อจึงได้สร้างทั้งวันทั้งด้านวัตถุและด้านนามธรรมด้วยลูกหลานนะ แล้วก็ ต่อไปก็เนี่ยเมื่อท่านยง จากไปแล้วเมื่อเราการกฐินเสร็จแล้วก็เนี่ย คนจะว่าพิจารณากันอีกนะลูกหลานนะ ผู้ที่จะคอยดูก็ได้ผู้จะกลับก็ได้นะลูกหลานนะ แต่นั้นหลวงพ่อไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ เดี๋ยวฉันยังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เมื่อการกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะ จัดงานศพต่ออะไรท่านี้นะ ไม่รู้จะทำไง เกิดแก่เจ็บตายลูกหลานเลย อรพรในเตเนอ พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่มีอะไรของอร่อยอร่อยก็มาฉันซะกินซะ ถ้าตายไปเลยแบบท่านยงเนี่ยเอาอะไรให้ท่านก็ไม่กินละบัดเนี่ย พวกเราเลยจะทำยังไงนะมีอร่อยอร่อยก็มากินมาทานมา ฉันซะมาใช้ซะนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวาทนาสิลิจานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลนานันติสาปัญญาวานันยุวิตมัชลา กาเลนาดินังอริเยสุ อุสุภูเตสุตาดิโส เวปัสสนมนาตัสสาวิปุราโหติทักขินา เจตถาอนุโมดันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนาดาขิโนโอนาเตปิปุญญัสสะภากิโน ตาสมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาดินังมหาพลัง ปุญญานิปลโลกัสเมงปาติทาโหนติ ปานินันติภวาตุสาภมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา ตามธรรมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา ตามสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา